สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนขาเตียงหักแล้วโอภัคจีรา ประกาศเปลี่ยนสถานะสามีเฟี๊ยตเหลือแค่พี่น้องเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับโอ๋ ภัคจีราวรรณสุทธิ์อดีตนักแสดงพลังเจ้าตัวได้ผันตัวมาทำงานหน้าที่พิธีกรมากกว่าก่อนที่จะกลายเป็นข่าวดังเมื่อครั้งที่เธอตัดสินใจแต่งงานกับแฟนหนุ่มเฟี๊ยตทายาทห้างทองชื่อดังจนในที่สุดก็มีโซ่ทองคล้องใจคือน้องแสนดีลูกสาวผู้น่ารักโอผันตัวเองจากวงการบันเทิงงดรับงานละครและยังคงทำงานพิธีกรรายการตีท้ายครัวอยู่ทั้งนี้เพื่อแบ่งเวลาดูแลสามีและลูกแต่น้อยคนที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวความรักของเธอหลายคนมองว่าโอแต่งงานกับทายาทร้านทองจะต้องใช้ชีวิตไฮโซหรูหราแต่ตรงกันข้ามเธอเป็นคนใช้เงินประหยัดเลี้ยงลูกได้น่ารักและทำให้สาวๆทั้งประเทศอิจฉาก็คือโอมีสามีที่น่ารักสุดๆทั้งดูแลเอาใจใส่อย่างดีแต่แล้วสุดท้ายโอ๋ ภัคจีราก็ได้ออกมาเผยข้อความผ่านไอจีส่วนตัวระบุว่าได้เปลี่ยนสถานะกับสามีเฟี๊ยตแล้วและไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ